คามาคุระ ทะเล วัด สาหร่าย และร้านโซบะ ตอนที่หนึ่ง สวัสดีค่ะ โอปอ Happy O Travel ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆนะคะ ช่องของเรามีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ทั้งตัวคลิปและซับไตเติล อยากเปลี่ยนซับไตเติลแต่เปลี่ยนไม่เป็น คลิกและทำตามคลิปแนะนำได้เลยนะคะ ทะเล วัด สาหร่าย ร้านโซบะ ทั้งหมดรวมอยู่ที่นี่ คามาคูระ ใกล้ๆโตเกียวนี่เอง คามาคุระ เมืองชายหาด น่ารัก เดินทางสะดวกแค่ชั่วโมงนิดๆจากโตเกียว ทั้งทางรถยนต์และรถไฟ เมืองหลวงเก่าแก่ของญี่ปุ่น ที่เต็มไปด้วยวัดและศาลเจ้าที่สวยงาม ไม่รอช้า ขอเริ่มทริปนี้ด้วยวัดแรกเลยนะคะ วัดนี้เนี่ย ถ้าใครไม่มา ถือว่ามาไม่ถึงคามาคุระค่ะ วัด Ktoku-in หรือวัดพระใหญ่ Daibutsu นั่นเองค่ะ เดินไปซื้อตั๋วกันก่อนนะคะ คนละ สองร้อย เยนค่ะ ได้ตั๋วแล้วเข้ามาชมกันเลยค่ะ พอเข้าไปในวัดนะคะ แทบทุกวัดเนี่ยก็จะมีบ่อโซซุยะนะคะ เป็นบ่อชำระล้าง ก่อนที่เราจะเข้าไปสักการะบูชาเทพภายในวัดค่ะ เพื่อนๆเคยทราบไหมคะว่าที่วัดนี้เนี่ยจะมีต้นสนสามต้นที่กษัตริย์ไทยสามพระองค์ได้ทรงปลูกไว้ จะอยู่โซนซ้ายมือที่ลูกศรชี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดไฮไลท์ของวัด Ktoku-in ก็คือพระใหญ่ Daibutsu ค่ะ พระ Daibutsu เนี่ยนะคะ มีขนาดความสูงถึง สิบเอ็ด เมตรครึ่ง นับเป็นพระที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของญี่ปุ่นทีเดียวค่ะ อายุนะคะเก่าแก่กว่า แปดร้อย ปีค่ะ แรกสร้างนะคะ ท่านอยู่ในตัวอาคาร แต่ว่าตัวอาคารเนี่ยถูกทำลายด้วยพายุหลายครั้งด้วยกัน ท่านก็เลยมาอยู่กลางแจ้งแบบนี้ค่ะ มากกว่า ห้าร้อย ปีแล้ว นะคะ เดี๋ยวเรามาทำบุญกันนะคะ เราก็เตรียมเหรียญเนาะ นี้เหรียญร้อยเยนมานะคะ อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ เรา เราจะล่อคนญี่ปุ่นกันนะว่าเขาทำยังไงก็เราอธิษฐานก่อนนะคะ โอเค good อีกหนึ่งทริคนะคะ เราสามารถเข้าไปชมภายในองค์พระได้ด้วยค่ะ
ข้างในนะคะปีนได้ด้วย ลงไปในในองค์พระได้ ใช่
ยังไงเพื่อนๆเตรียมเศษเหรียญไว้นะคะ คนละ ยี่สิบ เยน เอาละค่ะ เรามาถึงข้างในกันแล้วนะคะ เดี๋ยวปอจะเล่าให้ฟังสั้นๆเนาะ เกี่ยวกับการสร้างพระ Daibutsu นะคะ พระ Daibutsu ด้านในมีโครงสร้างกลวง อย่างที่เห็นตอนนี้นะคะ พอเราเข้ามาเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่าด้านในเนี่ยมีการเชื่อมต่อชิ้นส่วนของพระหลายชิ้นเข้าด้วยกัน เขาบอกว่าเป็นการหล่อแยกส่วนสำริดมากกว่า สามสิบ ชิ้น โดยเขาจะมีเทคนิคพิเศษในการต่อแต่ละชิ้นเข้าด้วยกัน เรียกว่าเทคนิคอิคาราคุริ และในการซ่อมใหญ่ปีคศหนึ่งเก้าหกศูนย์เนี่ยได้มีการเสริมพลาสติกบริเวณรอยต่อตรงช่วงคอและหัวให้แข็งแรงขึ้น รวมถึงฐานป้องกันการพังลงมาระหว่างแผ่นดินไหวค่ะ อีกหนึ่งทิปสำหรับขาช็อปนะคะ ร้านด้านในวัดจะถูกกว่าร้านด้านหน้าของวัดนะคะ จากวัดที่เป็นสัญลักษณ์ของคามาคุระ เราจะมาต่อกันที่ศาลเจ้าประจำเมืองคามาคุระกันค่ะ นั่นก็คือศาลเจ้าทสึรุงะโอกะ Hachimangu ความสวยงามเริ่มต้นตั้งแต่ถนนด้านหน้าที่มีทางเดินทอดยาวไปสู่ตัวศาลเจ้าค่ะ เรียกตรงนี้ว่าเดนคาซูระ สร้างไว้ให้กับภรรยาของมินาโมโตะผู้สร้างศาลเจ้าค่ะ ในช่วงเดือนเมษายนนะคะที่ดอกซากุระบาน ตรงนี้จะกลายเป็นอุโมงค์ดอกไม้ที่สวยงามมากค่ะ พอเราเดินมาถึงซุ้มประตูสีแดงนะคะ หรือที่คนญี่ปุ่นเรียกว่าประตูโทริอิ ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ว่านี่คืออาณาเขตของเทพเจ้า ส่วนสะพานตรงกลางที่เป็นสะพานหินเรียกว่าสะพานไทโก ถือเป็นทางเชื่อมโลกมนุษย์กับเทพชินโตค่ะ ปัจจุบันสร้างสะพานสีแดงขนาบทั้งสองข้างใช้แทนค่ะ ข้ามสะพานมานะคะ จะมีสระน้ำทั้งสองฝั่ง ภายในสระนะคะ ก็จะมีเกาะรวมทั้งหมดสี่เกาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเกาะที่ใหญ่ที่สุดกันค่ะ พอเราเดินเข้ามาในเกาะนี้นะคะ เราก็จะเห็นธงสีขาวคาดด้วยสีดำสองเส้น พร้อมด้วยตัวอักษรสีดำเนี่ยเต็มไปหมดเลย เพื่อนๆลองเดากันดูนะคะว่าเจ้าธงที่เราเห็นเนี่ยเขาใช้ทำอะไร A เป็นเครื่องบูชานักรบผู้สร้างเมืองคามาคุระ หรือ B เป็นเครื่องบูชาทำบุญให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว คำตอบคือข้อ A ค่ะ มีใครถูกบ้างไหมเอ่ย ภายในเกาะนอกจากธงสีขาวดำเต็มไปหมดแล้วนะคะ ก็ยังมีศาลเจ้าเล็กๆด้วยค่ะ เป็นศาลเจ้าเบนไซเทน เดี๋ยวเราออกจากเกาะไปต่อที่ศาลเจ้าหลักกันนะคะ
Hello.
Hello.
Today.
We're in Kamakura.
Yes.
This is the Hachiman Shrine. This is the one of the main shrines in Kamakura. It's Shinto, and Hachiman is a Shinto god, the god of war. He's also the patron god of Kamakura.
Hello.
Hello.
<laughs> What what you doing today? Like why you wear kimono?
Sightseeing.
Ah, you have your own kimono here? <laughs> Very nice. Thank you.
Thank you.
ตอนนี้เราเดินต่อไปถึงศาลเจ้าหลัก ด้านหน้าเราจะเห็นสุนัขสองตัวนะคะ ตรงทางขึ้นค่ะ ตัวหนึ่งจะอ้าปากอยู่ และอีกตัวหนึ่งก็จะหุบปากค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นนัยยะหมายถึงจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของศาสนาค่ะ อีกหนึ่งสัญลักษณ์สำคัญของที่นี่คือต้นแปะก๊วยพันปีนะคะ เสียดายที่โค่นลงมาเมื่อหลายปีก่อนค่ะ เดินขึ้นมาข้างบนนะคะ ก็จะเจอกับฮงกุนะคะ หรือศาลเจ้าหลักที่นี่นะคะ เขาห้ามถ่ายรูปด้านใน ซึ่งด้านในนะคะ จะเป็นโถงประกอบพิธีกรรม และพิพิธภัณฑ์ค่ะ เดินเลาะมาทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเจอกับศาลเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดในบริเวณนี้นะคะ ศาลมารุยามะอินาริค่ะ ขอจบตอนแรกไว้เท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามคามาคุระตอนสองกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ Happy O Travel นะครับ